ไม่ว่าจะเป็นยุบสภา ลาออก เปลี่ยนนายก ปรับคำตรีนะครับเอาโลกล้อมประเทศเอาเขมรมาช่วยนะครับเหมือนปี 52 แก้ กฎหมาย นะครับเพื่อที่จะให้ทหารมาอยู่ภายใต้อำนาจนักการเมืองและอันสุดท้ายคือนิรโทษกรรมซึ่งจะทำวันที่ 9 กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 รีบๆทำ ประชาชนคนไทยก็จะได้เห็นเชิงประจักษ์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของอุ๊งอิ๊งแหละตอนนี้ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการคัดค้านนะครับในเรื่องของการเข้าดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ นะครับกระทรวงวัฒนธรรมนะซึ่ง ดร.สมชายแสวงการก็ระบุว่า เสี่ยง ที่จะมีความผิดนะ ตามมาตรา 158 นะครับที่ขัดต่อคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเกี่ยวข้อง นะครับกับตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่ตำแหน่งเฉพาะนายกรัฐมนตรีเท่านั้นต่างจากพลเอกประยุทธ์
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาล นะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะพร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะ
ปรากฏการณ์ รุ้งสองชั้นครึ่งวงกลมณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บัดนี้ได้สำแดง ให้เห็นอยู่สองประการ หนึ่ง ในคดีเรื่องคลิป ที่ประธานวุฒิสภาโดยการเข้าชื่อของสมาชิก วุฒิสภานั้น ได้มีมติเอกฉันท์ รับเรื่อง ไว้พิจารณา ในกรณีเนี่ยนะครับแปลความว่าถอดถอนนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียง9-0 นี่ยกประโยชน์ให้กับพระอาทิตย์ทรงกรด ส่วนปรากฏการณ์ รุ้งกิน ว่ากินน้ำก็ไม่ได้ก็กินอุ้งอิงก็แล้วกัน ด้วยเสียง7-2 ความเป็นจริงนั้นก็คือ9-0นั่นแหละ แต่ว่าอีกสองคนนั้น เขาให้พักเฉพาะบางส่วน7 คน ยุติในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่พลังของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับการดูถูกดูแคลน ว่าไม่มีคน เราก็บอกว่ามืดฟ้ามัวดิน ตอนฝนตกนี่ใจหายกันพอสมควร แต่ว่าหลังจากฝนหยุดนั้นคนก็หลั่งไหล จนกระทั่งเป็นภาพที่ปรากฏ และที่สำคัญนั้นก็คือว่า พี่น้องประชาชนมาโดยธรรมชาติ ไร้ซึ่งการจัดตั้ง นี่คือความน่ากลัว ถ้าระบบขนแบบนี้นะครับแบบเดิมๆเราอาจจะไม่มีความตื่นเต้นอะไร แต่ปรากฏการธรรมชาติแบบนี้นั้น ทำให้เนี่ยนะครับคนจากสองส่วนนั่งไม่ติด จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในระหว่างที่เรารณรงค์ให้คนไปวันที่ 28 นั้น มีการนะครับกล่าวหาโดยตลอด ว่าจะเป็นการปูทางให้กับการรัฐประหาร เราแถลงกันที่นี่กันทุกครั้ง ว่าไม่เอาการรัฐประหาร
ผมว่าคดีนี้น่าจะร้ายแรงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าออกมาในทางที่ไม่เป็นคุณกับคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
มันหมายถึงการต้องไปรับโทษ
อืม
ก็คือการจะต้องถูกจำคุก
ครับ
นะครับซึ่งก็ผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณ ก็ไม่อยากที่จะไปถึงจุดนั้นอยู่แล้วล่ะไม่งั้นก็ไม่เกิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
อืม
นั้นผมว่าเรื่องนี้สำหรับทั้งพ่อลูกเนี่ยเรื่องนี้น่าจะหนักสุด
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ผมสมมุตินะครับคุณผู้ชมสมมุติว่า ถ้าศาลท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณยังไม่ได้รับโทษเลยเนี่ยต้องกลับไปเข้าเรือนจำอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะโยงอีกว่าเอ๊ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับมันมีเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำเดี๋ยวรัฐมนตรียุติธรรมจะหยิบมาใช้กับคุณทักษิณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
ว่าจะมีการกระทำอะไรแต่ถ้าทำไม่ถูกเดี๋ยวก็วนกลับมาอีกครับมีคนไปร้องอีก
ทุกคนอัปเดตข่าวรอบวันที่1กรกฎาคมปี68ค่ะเอามาประเทศชาติบ้านเมืองนี้นะคะของประเทศไทยไม่รู้ว่าทำบุญทำกรรมอะไรมาไว้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ เสร็จปุ๊บคนที่ดำรงตำแหน่งนายกแทนแล้วก็มีอำนาจเต็มแล้วก็มีหน้าที่แบบสามารถพาไปถวายสัตว์ได้นะคะก็คือคุณสุริยาจุนรุ่งเรืองกิจ หนีเสือปะจระเข้ที่แท้ทรูประเทศไทยมันไม่สิ้นคนดีแล้วหรอดีๆก่อนกูงงมากไอ้ประวัติคนนี้คือไม่ธรรมดาเลยพอ ถ้าจำไม่ผิดนี่คือการบินไทยเจ๊งนี่ก็เพราะมันเลยนะเนี่ยเอาดีๆปวดหัวมากแบบอะไรกันเนี่ยคือเห็นประเทศไทยเป็นแบบ เป็นของเล่นของตัวเองหรือเปล่าเป็นทรัพย์สมบัติแบบผลัดกันชมหรอมันคือการยื้อเวลาค่ะมันอยู่ไม่ได้ค่ะรัฐบาลชุดนี้ อ่ะหลังจากช่วงบ่ายนะคะศาลรัฐธรรมนูญมีการประกาศแล้วก็หยุดให้ทางคุณแพทองธารเนี่ยเป็นนายกเสร็จปุ๊บนะคะนายกเราเนี่ยก็คือออกมาแถลงนะคะว่าขออภัยคือแบบว่าที่แบบมีการออกมาเรื่องของคลิปเสียงที่ทำให้หลายคนไม่พอใจแต่ยืนยันว่าตัวเองจะทำหน้าที่เป็นแบบพลเมืองที่แบบที่ดีเพื่อประเทศชาติค่ะเดี๋ยวนะอังเคิลอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ คืองงก่อนก็คือไม่ใช่แค่ข้อความนี้ค่ะมันเป็นการปฏิบัติด้วยซึ่งฉันขี้เกียจพูดแล้วว่ามันแบบไม่ได้เป็นการแบบแท็กติกในการแบบต่อรองมันไม่ใช่ค่ะ เธอทำให้ประเทศไทยมันถูกด้อยค่าค่ะแล้วทหารก็คือทำงานลำบากมากค่ะมันไม่ได้ทำงานเพื่อประเทศไทยไม่เพื่อแบบอธิปไตยไทยไม่ใช่มันทำให้ประเทศไทยเป็นความรู้สึกว่าเฮียประเทศกูแม่งใหญ่กว่ามึงนะแต่ทำไมแบบเอ้ยทำไมกูต้องเป็นแบบมึงขึ้นมึงอ่ะเอาง่ายๆเหมือนประเทศไทยเป็นมึงขึ้นเขมรแล้ววันนี้ฮุมาเน็ตบอกค่ะว่าถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยสั่งห้ามนักท่องเที่ยวเขมรนะ เข้าสามปราสาทตามเมืองธมตามเมืองโต๊ะตามเมืองควายได้เจอดีกันแน่เดี๋ยวนะอีเหี้ยฮุมาเน็ต นี่ประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยค่ะ ประเทศกูมีสิทธิ์ไม่ให้ใครมาท่องเที่ยวได้ค่ะโดยเฉพาะเขมร หอกข้างแค่ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่ดีกูมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้มึงขึ้นมึงจะทำไมคะ มึงจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลกก็เอาฟ้องไปค่ะประเทศไทยไม่รับอำนาจศาลโลกค่ะ ไม่รับค่ะแล้ววันนี้ก็มาบอกว่าจะไม่มีการเจรจา JBC ใดๆทั้งสิ้นจนกว่าชายแดนจะสงบสุขแล้วก็รอผู้มีอำนาจทางการเมืองที่แท้จริงที่ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ละมั้งเรื่องของมึงค่ะ ประเทศไทยควรยกเลิกค่ะ MOU 4344เนี่ยกับอีประเทศเฮียเนี้ย แล้วก็สร้างกำแพงไปเลย เลิกค้าขายค่ะไอ้เฮียเนี่ยสักทีทั้งพ่อทั้งลูกเลยแล้วก็จะปิดด่านก็ปิดให้มันจริงๆจังๆค่ะ ไม่ใช่ปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดค่ะรำคาญแล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่หยุดแทรกแซงการทำงานของทหารค่ะ ทหารเขาอยู่หน้างานเขามีสิทธิ์ค่ะ เขาสั่งปิดมึงสั่งเปิดอะไรก่อน แล้วการปรึกษาหารือของกองกำลังบูรพาเนี้ยเอกสารภายในตรงเนี้ยหลุดไปถึงฮุนมาเน็ตได้ยังไงประเทศไทยมีหนอนบ่อนไส้ค่ะ มันพูบและใครล่ะหนอนบ่อนไส้อ่ะ อย่าให้เหลา คือมึงมันเชื่อถือไม่ได้ขนาดประชุม JBC มาจะครึ่งเดือนอยู่แล้วยังไม่มีการเปิดเอกสารลับกันเลยที่มึงไปเซ็นเจรจากันเนี่ยไปเซ็นอะไรกันคะรับ1 ต่อ 2 แสนหรือเปล่าเนี่ยกูยังสงสัยอยู่เลยเนี่ยเอาดีๆยังไม่เปิดนะ แล้วเลือกแต่ละคนมาบริหารประเทศไม่รู้จะมาปู้ยี่ปู้ยำประเทศไทยไปถึงไหน โดยเฉพาะอีรักษาการแทนเนี่ยประวัตินี่คือโชคโชนค่ะ ไม่ใช่เรื่องดีค่ะไปหาดูได้ค่ะชื่อนี้ค่ะกูว่านะไม่ได้หนีเสือป่าจระเข้ค่ะหนีเสือเจอเหี้ยค่ะ แล้วไม่ใช่เหี้ยธรรมดาคือโคตรเหี้ยค่ะไม่ด่าใครนะกูหมายถึงสัตว์คือวรนุชค่ะอีเหี้ยอนาถมากประเทศไทยคือเหมือนแม่งไม่มีคนดีอยู่แล้วในแผ่นดินนี้อ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วนะ นายกอ่ะที่มันมีปมคลิปเสียงหลุดอ่ะ เขาบอกว่ามันผิดจริยธรรมร้ายแรงเว้ยมึงจะมาเทียบกับเคสลุงตู่ไม่ได้เอาเข้าจริงควบตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็ไม่ได้ด้วยซ้ำไปแต่ยังคงจะหน้าด้านหน้าทน ยังทำอยู่หรอเอาดีๆก็เปิดทางให้เธอลาออกแล้วเธอยังไม่ลาออกเลยเอาดีๆก่อน สะดุดขาตัวเองทั้งนั้นตระกูลเนี้ยไม่มีใครไปทำอะไรเลยนะสะดุดขาตัวเอง
ทักษิณ แกอาจจะไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะ แต่ตอนเนี้ยสิ้นสุดทางบุญและ ตระกูลแกเนี่ย ถึงไม่ล่มสลายนะแต่ก็อยู่ยากอยู่ลำบากแล้วในเมื่อลูกสาวโง่ลูกสาวไร้ปัญญาไร้วิสัยทัศน์แล้วที่สำคัญนะมึงและลูกและครอบครัวมึงไม่เคยรักแผ่นดินไทยเลยมึงพร้อมจะเอาแผ่นดินไทยไปขายชาตินับจากวินาทีนี้ไป ก็จงชดใช้เวรชดใช้กรรม อย่าได้มีความสุขต่อไปเลยตอนนี้ทั่วโลกเขาก็รู้แล้วว่าลูกมึงทำอะไรกับประเทศไทย แก้ตัวยังไงคนเขาก็มองว่าทรยศชาติ แก้ตัวยังไงเขาก็มองว่าขายชาติ นี่แหละ มึงสะสมเข้าไปกรรมน่ะบาปน่ะเวรน่ะสะสมเข้าไปเยอะๆ ตอนนี้มันเวลาสนองเวรแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ในเมื่อมึงทรยศชาติได้ ไอ้ฮุนเซนมันก็ทรยศครอบครัวมึงได้เช่นกัน จำใส่กะลาหัวแก่ๆเน่าๆของมึงเอาไว้
แต่ที่สนุกไปกว่านั้นฮะปิยบุตรก็ชี้พายุนิติสงครามกำลัง ก่อตัวระลอกใหม่แนะรักษาการนายกยุบสภาฝ่าทางออกวิกฤตแน่ นะครับปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคก้าวหน้าซึ่งเป็นอดีตนะครับแล้วก็โพสต์ Facebook นะฮะศาลมีมตินะฮะต่อ7-2ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ว่าพายุนิติสงครามนะครับก่อตัวระลอกใหม่ลูกนี้ นะฮะมีโอกาสทยอยกวาด กองให้เกิดสูญญากาศทางการเมือง ตามเป้าประสงค์ของนักสร้าง สูญญากาศทางการเมืองนะครับ ยังพอมีเวลา ยังพอมีโอกาส ในการรักษานายกรัฐมนตรี ตัดสินใจให้ยุบ ใช้อำนาจยุบสภาผู้แทนราษฎร ฝ่าทางตันวิกฤตการเมือง คืนอำนาจให้กับประชาชนตัดสินใจใหม่ นะครับป้องกันไม่เกิดสูญญากาศทางการเมืองให้ประชาชน ผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศกลับมาเป็นผู้กำหนดชะตากรรมนะครับก่อร่างสร้างรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่ ที่มี กำลังวังชาใหม่ผ่านยติของประชาชนการต่อสู้กับนิติสงครามและพวก รัฐพันลึก นะครับไม่มีวันสำเร็จได้ด้วยการเจรจาวิงวอนขอร้อง เจ้าของใบอนุญาตที่สอง เต็มที่ก็ได้แค่เพียงยื้อเวลาหายใจออกไปชั่วครู่ชั่วยาม แต่การต่อสู้กับนิติสงครามและพวกรัฐพันลึกนะใจต้องกล้า ใช้อำนาจ ในแดนนะของตนโต้กลับ ตลอด2ปีที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทย ถูกลดทอนคะแนนนิยมและความเชื่อมั่นไปมาก สู้สักครั้งเถอะครับ ทวงคืนสายสะพายและมงกุฎ ประชาธิปไตยคืนมา ฟังแล้วคือเขิม ฟังปิยบุตรแล้วเขิม จริงๆแล้วปิยบุตรช่อธนาธรนะครับยังมีคดีมาตรา116ที่ยังคงค้างอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ นะครับที่ผ่านมาศาลชั้นต้นได้มีคำสั่ง นะครับจำคุก4เดือน นะครับและปรากฏว่า ศาลเราลงอาญา นะครับยังมีคดี112ที่เกี่ยวข้องกับช่อเกี่ยวข้องกับธนาธรไม่รู้ปิยบุตรโดนหรือเปล่านะครับอีกต่างหากนะ <laughs> เฉพาะคดียังบานอยู่เลย เรื่องพรรคส้ม ตอนนี้ยังมีคดีคงค้างอีกนะครับเรื่องของ44สสของพรรคส้ม โดยเฉพาะพรรคก้าวไกล นะครับตอนนี้ปปช.ก็กำลังจะยื่นเอาผิดเรื่องจริยธรรมนะครับเพราะมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล ว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นเข้าข่ายกบฏตามมาตรา113นะครับนั่นหมายความว่ายังไงยังไม่จบนะเรื่องนี้อีก44คนยังไม่พอแค่นั้น กรรมการบริหารพรรคและอีก44คน นะครับ ของพรรคก้าวไกลยังต้องเกี่ยวข้องกับมาตรา113กบฏในราชอาณาจักรนะครับหลังจากคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญฮะชี้ชัด นะครับว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กรยังมีอีกนะยังไม่จบแค่นี้นะ ช่วงหลังๆเราเห็นพรรคส้มเบาลงเบาลงแต่ไอ้พวก ที่ไปเป็นชู3นิ้วหมิ่นพระบรมเนี่ยทยอยติดคุกติดคุกติดคุกวันนี้ก็ติดคุกอีก2ปี4เดือน ซึ่งเป็น ม็อบ3นิ้วบางคนก็ก่อการจลาจลนะครับเท้งธนาธร ช่อปิยบุตร ตะแบงเสียงเดียวกันธนพิธาตะแบงเสียงเดียวกันต้องยุบสภาต้องยุบสภา สาเหตุที่เขาพูดแบบนี้ นะครับเพราะเขาคิดว่ายุบสภาแล้วเขาจะได้คะแนนสูงสุด แล้วก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็จะให้เท้งนี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เท้งนี่แหละ นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การล่ารายชื่อนะครับเกี่ยวกับ44คนของพรรคก้าวไกลนะครับที่ไปล่ารายชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา112เท้งนี่แหละ <laughs> ผมก็เอาเดี๋ยวก็หาคนใหม่ก็ไม่เป็นไรก็หาคนใหม่ นะครับ ในขณะที่เขาต้องการยุบสภาเพราะคิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสทองของเขาเขาต้องยุบสภาให้ได้ <laughs> ก็เป็นวิธีคิดของเขานะ ส่วน พรรคเพื่อไทยยุบไม่ได้ ถ้ายุบแล้ว นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร จะโดนยึดอำนาจเพราะ2ครั้งที่ผ่านมาปี57นะฮะปี49ยุบสภาทั้งคู่จัดให้มีการเลือกตั้งโดนยึดอำนาจทันทีกลัวอีก <laughs> ไม่รู้จะไปไหน แต่ที่สำคัญ นะปิยบุตรไม่ต้องไปบอกใครบอกสุริยะ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย เป็นญาติธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปบอกเขาเลยยุบสภาเลย นะเร็วๆอย่าช้า นะคดีก็คงค้างเนี่ยเดี๋ยวมันก็มา ไม่ต้องรีบ นะครับ มันจะได้จบไวๆ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นยุบสภา ลาออก เปลี่ยนนายก ปรับคำตรีนะครับเอาโลกล้อมประเทศเอาเขมรมาช่วยนะครับเหมือนปี แก้ กฎหมาย นะครับเพื่อที่จะให้ทหารมาอยู่ภายใต้อำนาจนักการเมืองและอันสุดท้ายคือนิรโทษกรรมซึ่งจะทำวันที่ 9 กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 รีบๆทำประชาชนคนไทยก็จะได้เห็นเชิงประจักษ์ ไอ้พวกนักการเมืองไอ้นักโกงเมืองพวกเนี้ย ที่อยู่กันเนี่ยมีปัญหาเนี่ย มันคือปัญหาหลักของประเทศที่ไม่ถึง 1,000 คน ประชาชนคนไทย 64-65 ล้านคนจะต้องเห็นพฤติกรรมและการกระทำของคนเหล่านี้ มันเข้าใจว่ามันทำนั่นทำนี่ทำนั่นนี่ได้อะ มันมีกันกี่คนเอง รัฐบาลก็ไม่ถึง36คน นะนักการเมืองรวมกันก็เต็มที่ก็ไม่ถึง 1,000 คน กำลังสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ตลอด 94 ปีที่ผ่านมา วันนี้คนไทยต้องได้เห็นเชิงประจักษ์ฮะ เต้นไม่เห็นด้วย ณัฐวุฒิไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้ อุ๊งอิ๊ง หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอ้างว่า อุ๊งอิ๊งมาจากการเลือกตั้งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เป็นการใช้นิติสงคราม มันนิติสงคราม หรือนิติรัฐนิติธรรมกันแน่ นั่นหมายความว่า อ๋อคนธรรมดาทำผิดได้เอาให้ตาย แต่นักการเมืองเอาผิดไม่ได้ มาจากการเลือกตั้ง อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนต้องให้เขาทำให้สุด 6-7 ประการเนี่ยอยากจะทำให้สุดเลย ปิยบุตรหายไปนาน โดนคดีแล้วหายไปนานคราวนี้เพิ่งโผล่มาเนี่ย รีบๆมารีบๆมา เอาให้สุด หยุด ที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ